ก็ตามามัวมองไม่เห็น
อ๋อจากตามัวก็มีภาวะต้อหินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วจากทานแล้วรู้สึกยังไงคะ
ทานแล้วก็ มันก็ตาไม่มัวเท่าไหร่
มองตาเห็นชัดขึ้นนะคะดวงตามองเห็นชัดขึ้น
พอเห็น
อ๋อพอเห็นใช่ไหมคะ
ชัดขึ้น
อาการเริ่มแรกเลยนะคะก็คือทำงานอยู่หน้าจอคอมเนี่ยก็คือวันหนึ่งก็8ชั่วโมงแต่ว่าทำหน้าจอเนี่ยคือประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงแล้วก็มีอาการ ปวดเบ้าตานะคะพอกลับจากหลังเลิกงานแล้วคือจะปวดเบ้าตาแล้วก็จะแสบตาแล้วก็เคืองตาเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ออกไปทำงานข้างนอกที่กรมศูนย์มันจะต้องเจอทั้งแดดเจอทั้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็พี่ทานเช้า2เย็น2ประมาณ4วันนะคะก็คือ ตอนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเจอแสงแดดแต่ว่าคือจะไม่ค่อยแสบตาละเริ่มมีความรู้สึกว่ามันจะมีน้ำในตาเพิ่มขึ้นเหมือนกับว่าตาเราไม่แห้งอ่ะ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้80%ข้างนี้60ก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ตามันผ้ามัวจ้ะจากที่ทำอะไร มันหยิบจับไม่ถนัดวันหนึ่งก็เลยไปร้านแว่นคือกลัวมากเรื่องหมอเนี่ยก็เลยไปร้านแว่น ร้านแว่นบอกว่าข้างฝายาวแล้วเอียงข้างซ้ายสั้นก็เลยได้ตัดแว่นจ้ะได้ตัดแว่นตัวนี้มาถามว่าตามัวเนี่ยลำบากมาก กับชีวิตการดำรงไปทำงานกับแฟนก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนรับเหมาก่อสร้างคือมันมีข้อเสี่ยงเยอะแยะอะจ้ะทุกข์ใจมากจ้ะเพราะว่ารำคาญมากๆที่ใส่แว่นเนี่ยตัดสินใจซื้อมากินก็ จะดีคอนแทคเนี่ยค่ะ ได้กินก็ 2-3 ชุดก็รู้สึกว่าตัวเองดีว่ามองไกลๆจากเป็นภาพซ้อนแล้วก็มากินตัวนี้ไม่เป็นภาพซ้อนค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน